สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาชมอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ได้กระทำอยู่ณที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้ ในโซนนี้ก็เป็นโซนที่ผมจะปลูกป่า แล้วก็เมื่อหลายวันก่อน ได้มีการนำกล้วยเอามาปลูก เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ของกล้วยนำแต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรม ที่จะมาทำแทรกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์คนทำกัน อ่าเดี๋ยวให้สัมภาษณ์หน่อย กำลังทำอะไรอยู่เนาะนี่
ปลูกฟักทอง
อ่าขอเสียงดังๆหน่อย
ปลูกฟักทอง
ปลูกฟักทอง เออแล้วการปลูกฟักทองนี้ รู้สึกว่ามันจะพิเศษกว่าในการปลูกแบบทั่วไปเนาะ อันนี้คือ เป็นแนวคิดแบบไหนนี่
แนวคิดแบบคนขี้เกียจ
<laughs> เรียกว่าปลูกฟักทองแบบคนขี้เกียจเนาะ ก็คือเดี๋ยวผมอธิบายเลยก็แล้วกัน อันนี้เป็นกล้วยที่ มีเจตนาที่จะให้เป็นพี่เลี้ยงของไม้ป่า เรียกว่ายุทธศาสตร์ของกล้วยนำ ทีนี้แทนที่เราจะให้กล้วยมัน อยู่อย่างเดียว ก็มีการเอาฟักทองมาหยอดลงในหลุมด้วยเนาะ นี้ก็เมื่อเราเอาอาหารมาให้ฟักทองหรือว่าเอาอาหารมาให้กล้วย มันก็จะได้กินด้วยกัน ก็เกิดเป็นประโยชน์สองต่อ เรียกว่าเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็น คำตอบในข้อสงสัยที่ว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร เบื้องต้น แน่ๆเราได้กินกล้วยแน่นอน ประมาณ สามสี่ เดือนก็เริ่มที่จะให้หน่อ ขุดหน่อกล้วยขาย หรือว่าขุดมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็ได้ ทีนี้ฟักทอง ฟักทองก็ มีอายุอยู่ระหว่าง เท่าไหร่ล่ะ
สามเดือนไหม
ประมาณสามเดือนเนาะ ก็จะได้ผลผลิตฟักทอง อันนี้ก็ เป็นหนึ่งกิจกรรม ที่เราได้วางแผนไว้ เรียกว่าในการปลูกป่านี้ในพื้นที่สิบไร่นี้ ก็ไม่ได้คิดแค่วันสองวันนะครับอันนี้มีการ คิดใคร่ครวญวางแผนแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลอยู่พอสมควร เพื่อที่จะตอบโจทย์เนาะในเรื่องของการปลูกป่าแล้วจะกินอะไร อันนี้ก็ พามาดู เรียกว่า ค่อยๆเปิดเผยกิจกรรมออกมา เรื่อยๆเนาะสำหรับผู้ที่ยังมีข้อสงสัย ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ